สวัสดีครับ อืม คุณรู้ไหมครับว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว มนุษย์ของเรา คุณรู้ไหมครับว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว มนุษย์เรามีความสามารถที่จะแยกแยะความรู้สึกได้มากกว่า สามหมื่นสี่พัน รูปแบบ แต่เชื่อหรือเปล่าครับในชีวิตประจำวันของเรา เราส่วนใหญ่กลับใช้เพียงแค่ ห้าถึงหก คำในการอธิบายโลกภายใน และอารมณ์อันซับซ้อนของเราครับ นั่นจึงนำมาสู่คำถามที่ง่าย แต่ทรงพลังที่สุดในห้องจิตบำบัดก็คือ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไง ถ้าคำตอบของคุณก็คือก็โอเคนะเฉยๆ ไม่เป็นไรอ่ะ สบายๆ หงุดหงิดนิดหน่อย จริงๆ แล้วคุณอาจกำลังจะพลาดอะไรบางอย่างไปก็ได้ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเบื้องหลังว่าทำไมนักจิตวิทยาถึงชอบถามคำถามที่ว่าคุณรู้สึกยังไงซ้ำๆ และชอบมาเจาะลึกอารมณ์ของเราด้วย ซึ่งการค้นหาอารมณ์เหล่านี้ให้เจอและระบุให้ได้แม่นยำ การกระทำเหล่านี้มันส่งผลยังไงต่อสมองและสุขภาพร่างกายของเรา และมันส่งผลยังไงกับชีวิตของเราด้วย ไปหาคำตอบได้ที่ jebjit พอดแคสต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ jebjit พอดแคสต์นะครับ พอดแคสต์เกี่ยวกับจิตวิทยาและการทำจิตบำบัดเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ พบกับผมนะครับ เต่านักจิตวิทยาออนไลน์ที่มีประสบการณ์ทำงานทางใจ ทั้งในบริบทของไทยและต่างชาตินะครับ โดยเป้าหมายปีนี้ก็คือวางแผนที่จะหาลูกค้าจิตบำบัดให้ได้สักหนึ่งคนครับ โอเคครับเรามา small talk ก่อนเข้ารายการกันดีกว่าว่าทำไม อี พี ที่แล้วผมถึงลงและลบนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำ jebjit พอดแคสต์ไปทั้งหมด แปด อี พี แล้ว แล้วก็หายไปหนึ่งปีเนาะ แล้วกลับมาทำใหม่ ฉะนั้นการใช้โปรแกรมอัดเสียงหรือตัดต่อเนี่ยผมลืมไปหมดละ แล้วก็ลืมไปว่ามันต้องใช้ความละเอียดเท่าไหร่ แล้วตอนแรกอ่ะผมไปอัดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ แล้วพออัพขึ้น YouTube ไปครับ มันกลายเป็นช่องเล็กอ่ะ มันเหมือนจะเป็นวิดีโอยุคก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็คือใครลงวิดีโอไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็จะเป็นแบบช่องใหญ่ๆแล้วผมรู้สึกไม่ชอบ ผมก็เลยว่างั้นก็ลบแล้วลงใหม่ละกัน แต่ว่าในเมื่อมันลบแล้วแล้วก็จะลงใหม่อีกทีก็เลยลองตัดตัวที่เป็นตัวเกริ่นนำ อี พี เข้าไปก่อนว่าเป็นยังไงลองทำแบบพอดแคสต์ฝรั่งที่เขาชอบทำไหมครับ สรุปก็คือเหนื่อย แต่ก็สนุกครับ รู้สึกว่ามันเป็นการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากการทำ อี พี ที่แล้ว นอกจากนี้ก็คือหลังจากที่ผมได้ทำ อี พี ที่แล้วไปครับ ผมก็กลับมาย้อนดู อี พี ที่แล้วของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าผมพูดไปเรื่อยเกินไปนิดหน่อย คราวนี้ก็เลยลองเขียนสคริปต์ครับว่าจะได้มีโครงแบบคร่าวๆ แล้วก็จะได้ไม่หลุดหรือหลุดก็หลุดออกไปไม่เยอะ แล้วก็จะได้กระชับเวลาด้วย ก็เลยเป็นการพัฒนาครั้งนี้ครับ จะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้ไปติดตามชมกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมทำ อี พี ที่แล้วเสร็จครับ จริงๆมันเป็นแผนก่อน อี พี ที่แล้วนะ ก็คือผมกลับมาพูดถึงเรื่อง ทรมาในใจก่อน เป็น อี พี ที่เก้าเนาะ แล้ว อี พี ที่สิบเนี่ย อี พี ที่สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เนี่ย ผมจะพูดถึงเครื่องมือที่ทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ได้ ซึ่งจริงๆมันเป็นเครื่องมือที่นักจิตบำบัดเขาใช้ในห้องอยู่แล้ว แต่ว่าผมว่ามันเป็นประโยชน์กับผู้ฟังด้วยครับ ฉะนั้นไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าไอ้เครื่องมือนั้นอะคืออะไร ผมเกริ่น อี พี นี้ขึ้นมาด้วยว่าคำถามน่าเบื่อที่นักจิตบำบัดชอบใช้ นั่นคืออะไร คำถามที่นักจิตบำบัดชอบใช้ก็คือ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไง
It feels what?
It feels, It,
Feels what? What does it feel?
it feels like a jab.
เดี๋ยวถ้าใครไม่เคยทำจิตบำบัดหรือไม่เคยคุยกับนักจิตครับ ผมจะทำการ role play สั้นๆให้ดูว่าในห้องการทำจิตบำบัดจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีเจ้านักจิต ข้าเจ้าสีมอยนะเจ้า โอ้วันนี้อิดอกอิดใจขนาดก็หาคุยกับแม่มานะ แม่ก็ถามว่าเมื่อใดจะมีลูก เมื่อใดจะมีผัว เมื่อใดจะมีแฟน โอ้ยังมาใกล้ นักจิตเจ้า ข้าเจ้าเนี่ยอย่างใดกับแม่เจ้าดีเจ้าอ้าย คุณสีมอยครับ ตอนนี้คุณสีมอยรู้สึกยังไงบ้างครับ โห บ้านี่ยังได้นี่ เครียดก็เครียดก็มาถามว่าจะย่างใดกับที่บ้านดี โอ้แล้วมาถามข้าเจ้าปิ๊กอย่างนี้ บีบคอดีก้า โอ้โอ้กลัวละครับ กลัวละครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างสั้นๆในห้องบำบัดนะครับ คือถ้าหลายคนอาจจะไม่เคยคุยกับนักจิตก็อาจจะงงว่า หรืออาจจะคาดหวังว่านักจิตจะต้องให้คำตอบทุกอย่างเรา แต่จริงๆการมาคุยกับนักจิตบำบัดหรือนักจิตวิทยานะครับ เขาจะไม่แนะนำเรานะครับ เขาจะเป็นการสำรวจเราว่าตอนนี้เราเป็นยังไง เราคิดอะไร เรารู้สึกยังไง ฉะนั้นน่ะคำถามที่คุณจะได้กลับมาแทนคำตอบก็คืออาจจะเป็นคำถามที่ว่าคุณรู้สึกยังไงครับ แล้วไอ้คำถามเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงแล้วเนี่ยผมจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักสิ่งนี้ก่อน เพราะเราจะถามกันเนาะว่าคุณรู้สึกยังไง ฉะนั้นคุณก็จะต้องมารู้จักกับความรู้สึกกับอารมณ์ก่อน ตอนนี้อารมณ์ของคุณเป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไง ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานิดนึงนะครับ โอเค เขาก็บอกว่าอารมณ์และความรู้สึกต่างกันยังไง ก็คือผมไปหาข้อมูลมาชุดหนึ่งครับ เขาก็บอกว่าความรู้สึกเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับร่างกาย แล้วเราสามารถที่จะรับรู้ได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องตีความอะไร อย่างเช่น รู้สึกเจ็บ รู้สึกหิว แบบเนี้ย อันนี้จะเป็นความรู้สึก แต่พอมันเป็นอารมณ์อะ มันจะผ่านการตีความโดยความเชื่อหรืออะไรต่างๆของเรามาระดับหนึ่ง อย่างเช่น ฉันรู้สึกกลัว รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ แบบเนี้ย มันจะผ่านการตีความ แล้วตรงเนี้ยมันผ่านการตีความยังไง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ จากโมเดลหนึ่งก็คือ ซี บี ที นะครับ เขาใช้คำว่า feeling เนาะ แต่ว่าที่ผมไปหาดู ผมก็งงเหมือนกันว่า emotional กับ feeling ต่างกันยังไง ในที่นี้ผมเอาสองคำเนี่ยมารวมกันเลยก็คือ feeling แหละดูในรูปนะครับ ซี บี ที จะบอกว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมเนี่ยทั้งสามอันเนี่ยมันส่งผลต่อกัน แล้วอาจารย์ผมอะตอนเรียนอะเขาจะยกตัวอย่างว่าสมมุติถ้ามีคนมาเคาะประตูบ้านคุณตอนเที่ยงคืน คุณจะรู้สึกยังไง ซึ่งแต่ละคนอะอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกดีใจ เพราะว่าคิดว่าเฮ้ยเพื่อนมาชวนเราไปปาร์ตี้หรือเปล่า หรือบางคนอาจจะกลัว เพราะรู้สึกว่าเป็นผี หรือบางคนอาจจะโกรธเป็นต้น ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรงเท่านั้น แต่หลายๆครั้งในชีวิตเราอ่ะเราตีความมันมาแล้ว แต่เราไม่ทันมันนะครับ ดังนั้นมันแปลว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้มากขึ้นน่ะ เข้าใจว่าเรารู้สึกยังไง เข้าใจว่าเราคิดยังไง มันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นด้วยคราวเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าการที่เราระบุไปว่าเรารู้สึกยังไง หรือเรา มีอารมณ์ยังไงเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันคืออะไร กระบวนการนี้นะครับเขาจะเรียกว่า affect labeling ครับผมคราวเนี่ยมาดูคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์บ้างดีกว่าครับว่าการที่เราระบุอารมณ์ของเราเนี่ยมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ยังไงมากขึ้น อันนี้จะเป็นงานวิจัยที่ผมยกมานะครับ ก็คือเขาอธิบายไว้บอกว่าการที่เราระบุอารมณ์ของตัวเองเนี่ยมันไปขัดขวางการทำงานของอะมิกดาลาซึ่งมีผลต่อสิ่งเร้าครับ แล้วถ้าเรามาอ่านตรง abstract นะครับเขาก็จะบอกว่าการที่เรามาระบุอารมณ์ตัวเองเนี่ยว่าฉันรู้สึกโกรธอยู่นะ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมก็จะบอกว่าผมรู้สึกกังวลที่ผมอัดพอดแคสต์นี้อยู่ แล้วผมก็กลัวว่าผมจะพูดผิดมากๆ พอผมได้นิยามตัวเองแบบนี้แล้ว นิยามอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแล้ว มันก็จะทำให้ความกลัวที่ผมมีต่อการพูดผิด หรือรู้สึกว่าผลงานมันจะไม่ดีพอหรือเปล่า คนที่ดูผลงานของผมเขาจะพอใจหรือเขาจะเข้าใจหรือเปล่า ตรงนี้นะครับมันจะทำให้สมองส่วนความกลัวเนี่ยมันทำงานลดลง ซึ่งก็เป็นไปตามที่งานวิจัยบอกนะครับเขาบอกไว้ว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับผมมันจะทำงานเกี่ยวกับการคิดการตัดสินใจ การควบคุม การสั่งการการวางแผนต่างๆ แล้วสมองส่วนอะมิกดาลาหรือ limbic system ที่เราพูดถึงนะครับก็จะทำงานเกี่ยวกับความกลัว การที่เราระบุได้ว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ ตอนนี้นะครับมันจะเป็นการที่สมองส่วนเนี้ยครับมันจะส่งสัญญาณผ่านสมองส่วนหนึ่งครับก็คือ medial frontal cortex แล้วก็ส่งไปยังอะมิกดาลาบอกว่าเฮ้ยแกหยุดทำงานสิไม่ต้องกลัวแล้วตอนเนี้ยพี่ใหญ่ผู้จัดการเขาได้มาควบคุมแล้วไม่ต้องกลัวนะทุกอย่างมันโอเคมันปลอดภัยฉะนั้นเลิกส่งสัญญาณให้กับร่างกายร่างกายก็จะหยุดระบบซิมพาเทติกนะครับแล้วก็ระบบพาราซิมพาเทติกก็จะทำงานแทนเราก็จะไม่ได้อยู่ในโหมดสู้หรือหนีร่างกายของเราก็จะ relax ขึ้นสติสัมปชัญญะต่างๆของเราก็จะมีมากขึ้นด้วยคราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าการที่เราสามารถที่จะระบุอารมณ์ของเราเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างเขาบอกว่าการที่เราระบุอารมณ์ของเราได้เนี่ยถ้าเรามีอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ลบนะครับอย่างที่เราบอกไปแล้วมันก็จะไปขัดขวางการทำงานก็ทำให้ความกลัวความกังวลความโกรธหรืออะไรต่างๆของเราอะมันลดลงแต่ในทางกลับกันถ้าเราระบุอารมณ์ที่มันเป็นบวกอย่างเช่นวันนี้ฉันไปออกกำลังกายมาฉันมีความสุขจังเลยมันก็จะทำให้อารมณ์บวกของเรานั้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นฉะนั้นอ่ะถ้าใครรู้สึกว่าอยากใช้ตังค์ให้คุ้มอ่ะอย่างเช่นไปกินชาไข่มุกสักหนึ่งแก้วกินไปหนึ่งแก้วนะแล้วเราก็บอกตัวเองว่าเออชาไข่มุกแก้วนี้อร่อยจังเลยมันจะทำให้ความสุขของเราเพิ่มขึ้นอีกจากปกติสมมติว่าเราจ่ายไปหกสิบบาทคราวเนี่ยเราจ่ายหกสิบบาทแต่เราได้ความสุขเทียบเท่ากับเราจ่ายไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทความสุขมันจะคูณสองแล้วมันจะอยู่นานขึ้นอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะมีความสุขเพิ่มขึ้นในชีวิตได้แล้ว
And I'm feeling good.
พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าใจได้ว่ากระบวนการที่นักจิตวิทยาหรือนักจิตบำบัดจะถามเราซ้ำๆว่าคุณรู้สึกยังไงอยู่ คุณมีอารมณ์ยังไงอยู่ จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นคำถามที่เขาอยากได้คำตอบส่วนหนึ่งก็ใช่ แต่ในอีกขณะเดียวกันนะครับ มันจะเป็นการที่คุณจะได้ทำความเข้าใจตัวเอง มันจะเป็นการที่ทำให้สมองได้ active สมองส่วนหน้า เพื่อมาควบคุมความกลัวหรือความรู้สึกต่างๆ มันก็จะช่วยทำให้อารมณ์ของเราอะกลับมามั่นคงแบบเดิม สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ของเราเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น อย่างถ้าใครหงุดหงิดมากๆเนี่ย ก็อาจจะตะโกนออกมาว่าหงุดหงิดว้าย แบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราทำกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วบางที แล้วพอเราตะโกนออกมาแบบเนี้ยหงุดหงิดว้ายหงุดหงิดไอคนนั้นจังเลยหงุดหงิดนู่นจังเลยหงุดหงิดนี่จังเลยคราวเนี้ยเรา identify อารมณ์ของเราเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาทำความเข้าใจว่าสาเหตุของมันคืออะไร พอเราเข้าใจตรงนั้นมันก็จะเป็นการทำให้สมองส่วนเหตุผลมันเข้าใจนะครับว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ คราวนี้นะครับฝรั่งเขาก็จะมีประโยคนึงที่เขาใช้เขาจะพูดออกมาบอกว่า if you can name it you can tame it ก็จะเป็นหลักการที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ แต่คราวนี้เราจะมาแนะนำทุกคนดีกว่าว่าถ้าเราจะใช้การ affect labeling เนี่ยเราควรจะทำยังไงเป็น step by step นะครับ step แรกนะครับผม สิ่งที่เราต้องการควบคู่ไปด้วยก็คือเราควรที่จะต้องมี awareness หรือความตระหนักรู้เกี่ยวกับร่างกายของเราก่อน อย่างเช่น ผมจะมาถามร่างกายตัวเองของผมว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไงอยู่ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ พอผมอัดวิดีโอผมมีความกังวลอยู่เนาะร่างกายของผมตรงแผ่นด้านหลังเนี่ยจะมีความเกร็งอยู่ เราก็จะอยู่กับความเกร็งตรงนั้นของเรา แล้วก็หลัง ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ หัวใจก็จะเต้นเร็วหน่อย อันนี้ก็คือเป็นการตระหนักรู้นะครับว่าร่างกายของเราเป็นยังไง step ที่สองนะครับ หลังจากที่เรามี awareness หรือตระหนักรู้เกี่ยวกับร่างกายของเราแล้ว เราก็จะมาถามว่าแล้วอารมณ์ข้างในจิตใจของเราเป็นยังไง ผมก็จะบอกว่า อ๋อ ตอนเนี้ยผมรู้สึกกังวลอยู่ ถัดมานะครับ เราก็จะมาหา cause แล้วก็ effect กันนะครับ หรืออาจจะเป็น effect อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็น cause อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มันเห็นการเชื่อมโยงอะไรบางอย่างว่าที่เรารู้สึกแบบนี้เพราะอะไร อย่างเช่นของผมก็คือที่ผมกังวลอยู่ตอนนี้ เพราะผมคาดหวังว่าผมอยากจะทำรายการให้ออกมาดีที่สุด และมีคนดูเยอะๆ และทำไปแล้วไม่รู้สึกอายตัวเอง พอมาดูทีหลังว่าอย่างวะมึงทำอะไรลงไปประมาณนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีความคาดหวังอยู่ แล้วก็อยากจะทำให้มันดี ฉะนั้นมันก็เลยมีความกังวล มีความตื่นเต้นอยู่ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ activate ทวนอีกรอบนะครับผม ก็คือกลับมา awareness กับร่างกายของเราว่าร่างกายของเราตอนนี้เป็นยังไง อ่า อย่างของผมตอนนี้ก็คือผ่อนคลายขึ้นละ แล้วก็มา observe นะครับ ตอนนี้ของผมก็จะสบายใจมากขึ้น ทำไมถึงสบายใจมากขึ้น ก็เพราะว่า อ๋อ ฉันเพิ่งเห็นว่าฉันมีความคาดหวังกับตัวเอง พอฉันเห็นความคาดหวังของฉันแล้ว มันก็จะเป็นการที่ไป activate สมองให้เห็นเองว่าอ๋อ ความคาดหวังเป็นอย่างนี้ งั้นก็ปล่อยความคาดหวังไป มันก็จะเป็นการปล่อยวางโดยที่สมองมาทำงานทำความเข้าใจของมันเองนะครับ ก็คือสมองส่วนหน้าไปบอกสมองส่วนความกลัวว่าไม่ต้องกลัวนะ แบบนี้ ฉะนั้นเราก็เลยอาจจะเห็นเครื่องมือที่มันมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่เขาใช้ในการทำจิตบำบัดกันก็คือจะเป็น emotion wheel นะครับ ด้านในเนี่ยมันก็จะบอกอารมณ์ต่างๆ อย่างเช่น happy เนี่ยมันมีเฉดอะไรบ้าง มันก็จะเหมือนกับสีเนาะ สีมีสีแดง แต่ว่าแดงอ่ะมันก็จะมีหลายเฉดของมันไปอีก แดงอ่อนแดงเข้ม ส้มแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเหมือนกัน มันมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าอารมณ์ของเราอ่ะมันสามารถที่จะอธิบายออกมาได้เป็น สามหมื่นสี่พัน รูปแบบ ตรงนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและภาษาอะไรต่างๆไปอีก ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเคยคุยกับคนเวียดนาม แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่อ่ะ ฉันรู้สึกซุย ผมก็เลยถามว่าซุยเนี่ยมันคืออะไร เขาก็บอกว่าไอ้ซุยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีในภาษาอังกฤษ มันเหมือนจะเศร้านะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เศร้าขนาดที่ต้องร้องไห้ขนาดนั้น แต่มันก็จะเป็นการซึมๆ การนิ่งๆ ใช้ชีวิตทุกอย่างไปได้ แต่ก็จะรู้สึกเหมือนว่างเปล่าอย่างเงี้ย มันก็จะมีบางภาษาที่จะมีอารมณ์บางอย่าง อารมณ์บางอารมณ์ที่ภาษาอื่นไม่มี อย่างเช่นคำว่าเกรงใจอย่างเงี้ย รู้สึกเกรงใจ แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งก็อาจจะไม่เข้าใจคำนี้ เพราะว่าบ้านเขาไม่มี ฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเห็นว่า อ๋อ ที่ฉันรู้สึกแบบนี้ ที่ฉันอารมณ์แบบเนี้ย มันจะมีบริบทของภาษา วัฒนธรรม ความคาดหวังต่างๆ ที่ หรือว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ออกมานะครับ ฉะนั้นการที่เรามี emotional wheel อย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนสามารถที่จะไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้ มันก็จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ถัดไป คราวนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่มันเป็นขั้นกว่าของ affect labeling นะครับ ขั้นต่อไปขั้นกว่าที่มันอาจจะทำได้ยากขึ้น แต่มันก็จะทำสนุกขึ้นและผลลัพธ์มันก็จะดีขึ้น เขาจะเรียกว่า expressive writing นะครับ expressive writing เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการเขียน journal ธรรมดาซะทีเดียว ซึ่งมันจะมีวิธีการของมันอยู่ โดยผมจะลองอ่านคำแนะนำนะครับ เป็นวิธีการให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นคำแนะนำที่ผมไปแปลมาจากภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นของ ดอกเตอร์เจมส์ พีนาเบเกอร์นะครับ ซึ่งถ้าใครดูใน YouTube อยู่นะครับ ก็จะเห็นเขาจะบอกว่า typical writing instruction นะครับ ผมก็จะแปลจากตรงนี้ เขาบอกว่าหลังจากเนี่ยสี่วัน ฉันอยากจะให้คุณนะเขียนความคิดที่ลึกที่สุด และอารมณ์ของคุณความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับประสบการณ์ ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของคุณ หรือปัญหาทางอารมณ์ที่สุดเลยที่มันมีผลกระทบกับคุณและชีวิตของคุณ โดยการเขียนเนี่ยฉันอยากให้คุณปล่อยวางและทำความเข้าใจความคิดและอารมณ์ที่ลึกที่สุดของคุณ ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวการมีความสัมพันธ์ของคุณกับตัวคุณเองกับผู้อื่น มันอาจจะเกี่ยวกับผู้ปกครองของคุณ พ่อแม่ ผู้ดูแล คนรักเพื่อน ญาติพี่น้อง มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของคุณ คุณที่คุณเคยเป็น คนที่คุณอยากจะเป็น และคุณที่เป็นปัจจุบันของคุณ คุณอาจจะเขียนถึงปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆ เขียนมาเดิมทุกวันก็ได้ หรือคุณอาจจะเขียนปัญหาใหม่ในทุกวันก็ได้เช่นกัน โดยข้อความที่คุณเขียนทั้งหมดจะ เป็นความลับขั้นสูงสุด คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะสะกดผิดหรือเปล่า หรือ grammar จะเป็นยังไง ประโยครูปร่างจะเป็นยังไง กฎเดียวที่เรามีให้คุณก็คือว่าหากคุณเริ่มเขียนแล้ว คุณจะต้องเขียน จนกว่าจะหมดเวลา อันนี้เป็นงานวิจัยเนาะ มันก็ไปศึกษามาจากหลายที่ บางงานก็บอกว่าเขียน ยี่สิบ นาที เขียน สี่สิบ นาที มาสรุปสั้นๆอีกทีดีกว่า ถ้าตามที่นี้เขาก็จะบอกว่าเขียนไปเลย เขียนประสบการณ์ที่แย่ที่สุด อารมณ์ที่แย่ที่สุด ความรู้สึกที่แย่ที่สุด หรือ trauma หรือ อีเวนต์อะไรต่างๆ ก็ตาม เขียนลงไปในกระดาษ โดยที่ถ้าคุณเริ่มเขียนแล้ว เขียนไปโดยไม่ต้องหยุดเป็นเวลา ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หรือ สี่สิบ นาที อันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับที่ได้มาฟังตรงนี้ดีไซน์เวลาเองตามความเหมาะสม แต่ถ้าเขียนแล้วเขียนให้หมดเวลา แล้วก็ทำต่อเนื่องกันเป็นเวลาทั้งหมดสามวัน สี่วัน หรือทำไป ห้า วัน หนึ่งอาทิตย์ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสม แต่ก็ถ้าทำแล้วก็คือต้องทำติดกันทั้งหมด โดยผลลัพธ์ที่ออกมาได้นะครับ ที่เขาไปรวมงานวิจัยมาเนาะ เขาก็จะบอกว่าคนที่เขาเขียน expressive writing เนี่ย หรือเขียนที่ตามที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะ เขาบอกว่าจะไปหาหมอน้อยลง แล้วระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น ลดความดัน เพิ่มการทำงานของปอด เพิ่มการทำงานของไตนะครับผม ถ้าไปโรงพยาบาลก็ปกติไป สิบ วันก็ลดเหลือ ห้า วันแบบนี้ ทำให้อารมณ์ดีขึ้น มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ช่วยลดอาการ depression ก่อนที่จะมีการสอบ แล้วก็มีการสะเทือนใจอย่างรุนแรงน้อยลง แล้วก็มีการ avoidance symptom น้อยลงเช่นกัน อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ด้านแรกนะ ก็คือเกี่ยวกับด้านร่างกาย แล้วคราวเนี้ย ก็ยังจะมีผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางสังคมด้วยก็คือลดการลางานแบบนี้ ก็คือหลังจากคนที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะไปทำงานเยอะขึ้น เพราะว่าลดเวลาการลางาน แล้วก็หรือว่าถ้าคนที่ว่างงานอยู่ ก็จะมีโอกาสที่จะกลับไปหางานและได้งานเร็วขึ้น มีความทรงจำดีขึ้น หรือเกี่ยวกับกีฬา performance ก็จะดีขึ้นเช่นกัน ถ้าเป็นนักเรียนคนที่ทำกิจกรรมนี้ก็จะมีเกรดเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้น แล้วก็พฤติกรรมทางสังคม แล้วก็ทางภาษาก็จะเปลี่ยนไปด้วย อย่างนั้นจึงเห็นได้ว่าการที่เราทำงานกับทรมาของเราเนี่ยมันช่วยที่จะทำให้ร่างกายของเรา แล้วก็ทำให้พฤติกรรมสังคมของเราเปลี่ยนไปด้วย นอกจากนี้นะครับก็บอกว่าคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็จะทำให้ปอดอะทำงานดีขึ้น ผมก็ไปดู มาเพิ่มเติม เขาก็บอกว่าเนี่ยสำหรับคนที่เป็นหอบหืดนะ เพราะว่าผมมี client คนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นหอบหืด ผมก็ให้เขาทำแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าการทำ expressive writing เนี่ยมันช่วยทำให้เขาเป่าลมและดูดลมอ่ะคราวนี้เขาวัดจากปอดนะได้ดีขึ้นสำหรับคนที่ทำกับคนที่ไม่ทำ แล้วก็ก็จะมีคนที่เป็นโรครูมาตอยด์ปวดข้อนะครับ ก็บอกว่าคนที่ทำ expressive writing เนี่ยจะทำให้ลดอาการปวดข้ออย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย นอกจากนี้นะครับ อีกงานวิจัยหนึ่งที่ผมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาก็คือว่าสำหรับคนที่ป่วยเป็น เอช ไอ วี เนี่ยเขาบอกว่าการที่ทำ expressive writing เนี่ยจะทำให้ตัวเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ เนี่ยก็คือจะเปรียบเหมือนทหารที่ปกป้องร่างกายของเรามีจำนวนเพิ่มขึ้นและแข็งแรงขึ้น ในขณะเดียวกันตัว เอช ไอ วี ไวรัสที่มันอยู่ในเลือดของเราเนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยลงอีกด้วยเช่นกัน ก็คือไม่หายหรอกแต่ว่าไอตัวไวรัสอ่ะก็มีน้อยลง นั่นแปลว่าการที่เราทำงานกับปมหรือความเจ็บปวดทางใจของเราอ่ะมันส่งผลต่อร่างกายของเราจริงๆ นอกจากนี้นะครับเขาก็บอกว่าสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยการเจ็บปวดทางร่างกายก็จะลดลงอีกเช่นกัน ไอ้ที่เงียบๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ไปหาคำแปลอยู่ เขาก็บอกว่าสำหรับคนที่เป็นโรค cystic fibrosis นะครับ ก็คือเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ที่มีผลต่อเซลล์ที่ผลิตสารคัดหลั่งได้แก่น้ำมูกเหงื่อน้ำย่อย แล้วพอการที่สิ่งพวกเนี้ยมันมีความเหนียวและข้นมากกว่าปกติก่อให้เกิดการอุดตันของสารคัดหลั่งต่างๆในท่อทำให้เกิดผลเสียต่อหลายระบบร่างกายรวมทั้งปอดระบบย่อยอาหารและอวัยวะอื่นๆ ตรงเนี้ยก็จะลดเวลาการอยู่ในโรงพยาบาลได้เช่นกัน นอกจากนี้ก็คือยังจะลดความรุนแรงเกี่ยวกับการเจ็บปวดในอุ้งเชิงกรานของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการนอนหลับสำหรับคนที่มีปัญหาในการนอนหลับ แล้วก็ลดช่วงเวลาหลังการผ่าตัดในการพักฟื้นจากปกติสมมติพักโรงพยาบาล สิบ วันก็จะเหลือ แปด วันแบบนี้เป็นต้น ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่การทำ expressive writing เนี่ยจะช่วยให้เงื่อนไขต่างๆทางการแพทย์ดีขึ้น ผมลืมเล่าไปหนึ่งงานวิจัยก็คือว่าเขาได้เอา เอ ไอ นะครับก็คือเทคนิค เอส วี เอ็ม Support Vector Machine จริงๆเนี่ยเห็นผมอย่างเงี้ยผมเขียนโค้ดแล้วผมก็รู้เรื่อง เอ ไอ อยู่นะ ไม่อยากจะโม้ มันเป็นเทคนิคหนึ่งของ เอ ไอ ครับ เอ ไอ เนี่ยมันคือการสอนเข้าไปนะครับว่าข้อมูลเนี่ยที่เราได้รับมาเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นน่ะในการมาระบุว่าสิ่งนี้คือใช่ สิ่งนี้คือไม่ใช่ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเนี่ยมาทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสมองส่วนนี้นะครับ แล้วเขาก็เอาภาพให้ เอ ไอ มันดูว่าสมองเนี่ยสมองเป็นของใครหลังจากผ่าน สาม เดือนไปแล้วหลังจากการทำ expressive writing เนี่ยแล้ว เอ ไอ อ่ะมันสามารถที่จะทำนายได้แม่น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นมันแปลว่าการที่เราทำ expressive writing เนี่ยหรือการเขียนประสบการณ์แย่ๆของเราลงไป ให้สมองเราได้ process เนี่ยมันไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองเราได้จริงๆครับ แล้วพอเขามาศึกษาดูกลไกของมันว่าไอการที่ทำ expressive writing เนี่ยมัน work ได้ยังไง งานวิจัยที่เราไปดูมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการปลดปล่อยทางอารมณ์ก็ไม่อาจจะใช่นะครับ แล้วการที่เรา เผชิญหน้ากับอารมณ์นั้นตรงๆอ่ะมันอาจจะลดความเครียดกับเหตุการณ์นั้นก็ได้ ตัวอย่างนี้ผมจะชอบยกตัวอย่างว่าสมมติว่าผมไปกินอาหารชนิดหนึ่งไปกินราเมงมาแล้วมันอร่อยมาก แล้วผมก็จะเล่าให้เพื่อนคนหนึ่งฟัง ผมก็จะตื่นเต้นว่าโอ้มันอร่อยจังเลยราเมงร้านนี้ พอไปเล่าให้คนที่สองคนที่สามคนที่สี่เล่าไปถึงคนที่สิบพอเล่าไปถึงคนที่สิบแล้วว่าความตื่นเต้นมันก็จะลดลง เขาก็เลยบอกว่าการที่เราเผชิญหน้ากับอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ความเข้มข้นของตรงนั้นลดลงไปด้วย แต่เขาก็บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นเหตุผลเดียวที่มันเป็นนกลไกของเบื้องหลังการทำ expressive writing นะครับ แต่เขาบอกว่ามันอาจจะมีการประมวลผลทางความคิดแล้วก็โครงสร้างของประสบการณ์ความเจ็บปวด ซึ่งไอการจัดระเบียบนี้เองอ่ะมันทำให้เราได้ทำความเข้าใจว่าไอประสบการณ์ที่มันเจ็บปวดในอดีตอะจริงๆแล้วอ่ะในปัจจุบันมันอาจจะจบไปแล้ว แล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแบบที่เรารู้สึกก่อนที่เราจะ process มันก็ได้นะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือการเผชิญซ้ำๆ โดยมันก็จะเป็นแบบที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเผชิญอะไรซ้ำๆอ่ะโดยที่มันต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วยนะ หมายความว่าถ้าเราเอาเงื่อนไขความเจ็บปวดอะไรบางอย่างมา แล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะมันก็จะเป็นการที่ re trauma หรือการอาจจะทำให้ trauma นั้นหนักกว่าเดิมอีก ฉะนั้นอ่ะหน้าที่ของนักจิตอ่ะที่สำคัญจริงๆเลยที่ผมคิดว่า เอ ไอ อ่ะไม่สามารถที่จะมันช่วยได้ก็คือว่าการให้ผู้มารับบริการอะรู้สึกถึงความปลอดภัยในขณะที่เราได้พูดคุยกัน แล้วพอมันเกิดการพูดคุยกันในระยะที่มันปลอดภัย หรือในบริบทที่มันปลอดภัยแล้วอะมันจะเกิดการเชื่อมโยงของประสบการณ์ใหม่กับประสบการณ์เก่าที่มันอันตราย ถ้าผมจะยกตัวอย่างให้ฟังผมจะยกตัวอย่างการวางเงื่อนไขของพาฟลอฟครับผม โดยการวางเงื่อนไขของพาฟลอฟเนี่ยพาฟลอฟนี่เป็นชื่อหมานะครับ อืมไม่ใช่พาฟลอฟนี่เป็นชื่อคนนะครับอีวานพาฟลอฟเนี่ยนะครับเราจะมาดูทางวิกิพีเดียนะครับก็คือหน้าตาเป็นลุงคนนี้ งานวิจัยที่ลุงทำนะครับการทดลองของลุงก็คือว่าลุงอ่ะเอาอาหารมาให้หมากินแล้วหมาก็จะน้ำลายไหลคราวเนี่ยอย่างที่สองก็คือลุงสั่นกระดิ่งเฉยๆหมาก็จะไม่น้ำลายไหลนะครับแต่พอลุงอ่ะสั่นกระดิ่งปุ๊บเล่าอาหารมาคู่กันอย่างเงี้ยสอนมาอย่างนี้เรื่อยๆสุดท้ายอ่ะการแค่สั่นกระดิ่งอย่างเดียวอ่ะมันทำให้หมาน้ำลายไหลโดยที่ไม่ต้องมีอาหารในทางกลับกันนะครับถ้าเราเอาประสบการณ์นี้ประสบการณ์ที่เป็นทรมาของเราเป็นอาหารเนาะมาพร้อมกับความปลอดภัยฉะนั้นอ่ะถ้าเราเรียนรู้ร่างกายที่เราเคยเรียนรู้ว่าเหตุการณ์นั้นในอดีตอ่ะมันไม่ปลอดภัยแต่พอมาอยู่ในห้องบำบัดแล้วสามารถที่จะพูดถึงหรือรู้สึกถึงมันหรือ process ถึงมันได้มันก็จะมาพร้อมกับความปลอดภัยแล้วพอเรารู้สึกปลอดภัยแล้วอ่ะจนวันหนึ่งเราจะรู้สึกถึงมันด้านนอกห้องบำบัดหรือมีใครมากระตุ้นหรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตามมากระตุ้นถึงเหตุการณ์นั้นมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะเราได้เกิดการทำงานสมองของเรามัน process ความรู้สึกหรือประสบการณ์ตรงนั้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นสมมติฐานที่ผมเอาสิ่งที่ผมเคยเรียนมาผูกกับการทำ expressive writing นะครับหรือการเขียนแบบอิสระนั่นแหละคราวนี้เราได้เครื่องมือที่ทรงพลังมาทั้งหมดสองเครื่องมือนะครับเครื่องมือแรกก็คือ affect labeling ก็คือการตั้งชื่ออารมณ์นั่นแหละถ้าพูดง่ายๆการตั้งชื่ออารมณ์ อย่างแม่นยำเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นการกระตุ้นสมองส่วนหน้านะครับให้ไป connect กับ amygdala ที่เป็นสมองส่วนความกลัวหรือสมองส่วนอารมณ์นะครับที่มันจะเหมือนกับเป็นสัญญาณเตือนภัยให้กับร่างกายตรงนี้มันก็จะไปหยุดการทำงานและทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าปลอดภัยแล้วเราก็จะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ด้านลบอย่างเช่นความโกรธหรือความกลัวนะครับเครื่องมือที่สองที่ทรงพลังมากๆก็คือ expressive writing นะครับก็คือการเขียน ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีก็ได้เกี่ยวกับประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดประสบการณ์ที่ลึกที่สุดความคิดที่มันอยู่ในใจของเราลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเขียนไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวลว่าจะเขียนผิดไหมโครงสร้างจะเป็นยังไงอ่านรู้เรื่องหรือเปล่าอ่านไม่รู้เรื่องแต่เขียนไปเรื่อยๆติดกันหลายๆวันเลยหลายสัปดาห์นะครับก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองเครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากการใช้ affect labeling เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เราสามารถที่จะใช้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่คนเดียวอยู่กับคนอื่นหรืออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเราก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างเช่นขับรถไปแล้วตกใจอย่างเช่นตอนนี้ผมกลับมาตื่นเต้นอีกแล้วก็อ๋อตื่นเต้นนะมีความคาดหวังนะคาดหวังอยากจะให้มันออกมาดีอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยคลามดาวสมองส่วนความกลัวความกังวลของเราไปได้ ส่วน expressive writing เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จะต้องใช้ความตั้งใจและความแน่วแน่และมีวินัยระดับหนึ่งนะครับก็คือเขียนเวลาเท่านี้ติดกัน ห้า วัน เจ็ด วัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้อะก็จะลึกซึ้งกว่าแล้วก็ยาวนานกว่าก็คือเป็นขั้นพัฒนามากกว่าที่พัฒนามาจาก affect labeling นะครับโดยผมเลือกเรื่องเนี่ยมาให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าทั้งสองเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่คุณสามารถที่จะทำได้และเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องใช้นักจิตบำบัดก็ได้แต่ถ้าคุณไม่อยากทำด้วยตัวเองผมนะครับก็พร้อมที่จะเป็นนักจิตบำบัดให้คุณครับโดยที่เป้าหมายของผมก็คือปีนี้หาลูกค้าให้ได้สักหนึ่งคนครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับและใครที่สนใจที่อยากจะทำจิตบำบัดกับผมสามารถที่จะติดต่อรายละเอียดได้ทาง description เลยนะครับถ้าใครเห็นว่า อี พี นี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับตื่นเต้นอีกแล้ว อี พี นี้จบไปแล้วนะครับก็อยากจะฝาก jebjit พอดแคสต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ jebjit พอดแคสต์พอดแคสต์จิตวิทยาและจิตบำบัดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกัน